เฮ็ดหมูกระจกค่ะพี่น้อง ทอดไว้กินจ้า มีอีกเด้อค่ะ ทำหมูกระจกไว้กินค่ะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหมูที่บ้าน หนังหมูที่เราสิเอามาเฮ็ดไอ้ ใส่ลาบหมูล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นหั่นไว้เรียบร้อย ตอนนี้ใช้ไฟกลางๆเด้อค่ะ ค่อยพักไอ้ไว้เมื่อกี้แล้วมาทอดรอบสองค่ะ บ่ต้องไปไว้หลายชั่วโมงพี่น้องเอ้ย กรอบ แต่ว่าแรกๆเราก็คืออย่าเฮ็ดเป็น เฮ็ดไฟแรงบ่ได้ นี่ เบิ่งนี่พี่น้อง จะได้กินคือหยังนี่ <laughs> ข้าวสารมันสิไหม้ เป็นตากินแท้พี่น้อง ทอดไว้แล้วก็เอาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่ง แล้วก็อันนั้นเขาเราแค่หมักใส่เกลือ คักปานหยัง เฮ็ดไว้ในกระปุกเด้อค่ะ กรอบคือเก่า นี่ เราเฮ็ดไว้แล้วเราเฮ็ดไว้ในกันกระปุก แช่ไว้ในกระปุก ไอ้ บ่แม่นแช่ <laughs> ที่มีฝาปิดน่ะค่ะ กรอบ อยู่ได้เป็นอาทิตย์พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ คัก เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย หมูกระจกนะคะ หมูกระจก